สบายดีทุกคนเฮ hey, พบกว็ซองปุยสันเดออีกแล้วเมื่อนี้เขาสิพาไปช้มตาดตาหยึกเสือเดอ้อเป็นต่ายอดฮิตของเมืองปากซองแข่งจำปาซักเนาะเป็นต่าทีทุกคนกำลังหลังไหลไปเถี่ยวเลยช่วงนี้บึงหลดจอดเต็มอยู่ทางนอกบอฝากหลนกนเนนะบอลเขาเขามานะคนทางบ่นแหวนอุปรสรรคเนาะหลายคนกำลังไหลเข้ามานี่บรรยากาศเขาสิพาอย่างเข้าไปทางในเลย ยกูว่ายางแต่บอลจอดรถเข้าไปหาตาดมันชิประมาณจักรลักเนะ <c oughs> าะเบอรเรื่องลักเลยแหละติดตามไปนํำกันเนะว่ามันไกลหรือไกลเพราะว่าหลายคนที่เข้าไปแล้วกะเด้คืออาพ่อก,กัาเจ้านี่กเจะว่าเออสุดยอดอะสงสัยตาดงามสุดยอดเนาะ ลงทางมองอื่นแล้วก็ยังทีแมาลงอยู่นี่ว่าแต่ค่อยแล้วขึ้นอีกเออขึ้นตัวนี้แหละขึ้นแล้วก็ล้อีกเมย่ก็หล่นล้วแม่ก็ล่นเรเออมาอะไรนีกีไกสู้ชีวิตเขา เชิญประกาศป่ะ28วันน่ะพ hey, ักรสัดเชิญพักสลัดนะพักโกยจังเก็บพ네ักสลัดกุ้าโได้มัเป็นหน่อไม้อะนะ

ไก้เติบนอนนี tang, là, uh, okay. ่เหนื่อยแล้วนะเนี่ยเปลี่ยนดัดเฮี้ยเย่างใกล้เติบแล้วเนี่ยแต่บอลฝากรถนั่นยังโมโหอยู่ทางเข่ามากันยากแล้วเออโอเคถ่ายมาทางนี่เนี่ยเด้สู้ไหมสู้ไหม เจก็คือบัวถ่ายต้นข่อยอันมาลงฟูนะใครกล้าทับรถเบึงรถใครก็บม่ได้ต่างจากเจ้ากี่เซมบอกกันหนักปิดเบื้องวะพ่อรีพ่อมาจากอันนั้นเนาะไม่ได้ตาพี่พูนยังเต็มกระบอกตาตาป้าพี่พ่นเนี่ยคือคือเต็มตาเนี่ยชนะพี่มาอีกบอชนะมาอีกบอมาพาทัวร์มาเที่ยว เนื้อเทียนหนาสิกี่เซลิงจะพุ่นละมั้งเทียนาเลยเทียนาไปใช่จะไปอัตตะปือเทียนานสิพักขี้รถจักลงอัตตะปือยู่หน้ากายตะ่านบะเทียนหนาเทียนาไปแต่แขกเนาะมันไกล้ดี นี่คือทางลงอีกหอบเนะสาม,มสาาเราว่าว่าอย่างประมาณสามร้อยลักอย่ากายเออสามสามร้อยเมตรสามร้อยเมตรกายแล้วนี่นับแต่นั่นขึ้นมานีก็หักชิบเลยขึ้นมาอลไอย่ากเงี้ยม่ขึ้นเมื่อนี่ไงไกลแล้วได้ยินเสียงน้ำได้ไกลลงมาก ค่อยแบบนี้หัวลงรถแกแก้วถแก้หนไม่ใส่ลงอน,น๋อไก่แล้วได้ยินเสียงน้ำแล้วตั้งแต่อยู่ทาง <laughs> แต่อยู่ทางลงมาเลยเสียงน้ำน,นี่เนาะทางขึ้นนี่ขึ็นตอนยังน่อยไปปีนนั่น <laughs> ได้กระบอขนาดนี้ หลับบ่หลับบ่เถื่อนนามาอีกเถื่อนนามาอีกพระยังบ่ฮอดอยู่ได้ยังไกงบ่ไกลเติมป้าเจ้ากี่ตัวเข้าบ่ได้ใกล้เ,เลยลถูกทางลงอ๋อทางลงนี่คือทางลง,ลงสู่ไหม บาดขึ้นนี่เทาสิได้เศร้าตามมันนี่แหละนี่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 ล้มนั่งเออนั่งตะลุดห้าวมันนี่แหละกับลาลงเลยจับดีดีเด้อเมนอ้อนี่คือทางลง่ะทางลงตัดแค่ยิ้มเสีย จังได้สูบะเฮ้สูบะทอยสูบะถอยทีมทีมงานสายหลงทีมงานเด็กสายลุยกับสายสายหลงรถก็ไม่แรงทีมงานสายหลงรถก็ไม่แรงด้วยแรงพี่ทำมายังกล้ายังกล้าซังรถอันนั้น ไปเนอยกลัววันนีมางหลดตัวเองเขาเสงิ่งเขางิ่งช่างื่ไปชี้อางเอไปสงนนมึหลดตัวเองเลยจ็บไปแซงหลดอ่าคือสิแมนแล้วนี่ชมคำลำลือคนหลที่วางเอาอย่างมันหนีไกเตอะ เด้กก็น้ำไาลอยู่ในกินรอแลเม่ยะมาเถีบม่ไปปะจนไไ่ทยางแม่เนว่ามาเถี่ยวนะหรือเ่ามาปะจนไทยมาตามหาคำตามหาคำอ๋อมี่คือทางลง เดนเนี่ยนี่เนาะไกลแล้วเห็นหน้ำแล้วอระวังไม้ระวังไม้นะคะนี่คือไม้ แข็งหยิบเสือ้อขาสัา่นดิใช่เกือบแตะมากดิฉันมีแขนมื่อแล้วยังอีกหลายขันาขาสั่นเลยได้ยังลงมานี่โอ้ย เ่นสวยนี่คือต้นนั่นต้นกาแฟอ๋อนี่หมากาแฟอยู่นี่สิเป็นสวนของคนใดคนหนึ่งเอ้าง่ายเอ้าค่อยขาค่อยสั่น พ oh, ี่เขาว่าสามร้อยเมตรมันโมเมนมันหนึ่งลักโอ้เอ้าบ่อนได้บ่อนเมียนะ่ะหลุมภูบอกอ๋อหนาำมัน น้ำใส่ยางได้ไหมเมนไอเอ้ยอดีดีอยากตลาดนี่ลกอบกร่ัวเมกะเ่าจไหมถูกกระเปมาข่้นมาออ พี่อยู่พี่เเห็นแล้วเห็นน้ำตกแล้วอ๋อมีหนี่คนน่นยังอต่อตอ่อต่่อบอ่่่่้ออออ ô oh, thang ôi yên yên mạng trời gì mà hết lẽ mà hơi นี่เนาะหอดแล้วตัดขนยิกเสืองามสมคำลำเลือออรีวิวบรรยากาศแบบโอ้โคตรดีเลยลงมานี่เย็นเยๆนนาม,มันพระมาใส่นี่คนก็นมาหลาเติมมื่อนี้ค่ะอันที่เป็นสเสน่ห์คือมีทรายลุ่งอยู่ในบ่อน,น้ำไหลนี่เนาะทรายลุ่งนี่จะมีมัดมือเลย ไม่ได้ไหมเก้อสิเมื่อแล้วมาอีกมาอีกเถนะผ้าทัวร์มาเอ้ถ้าว่าถึงความสวยงามตาดนี่กะทิว่าสุดๆเลยแหละเนาะแบบมันลงมาเห็นแบบอลังการตาฮะนะอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศอยู่บ่อนนี่แห้งเนาะถือว่าโอ้โคตรดีเลยมันจะมีต้นดอกไม้สีบัวนี่เนาะมันจะเกิดเต่แคมแคมอันนี้ค่ะ แต่ตอนนี้มันอยากบางแล้วตอนเขาไปเพราะว่าคนไปหลายแหละบางคนก็ไปเด็ดไปอย่างผ่ามันนะมันก็นเลยมันก็นเลยบางลง

ก็ประมาณนี <cado> <sociedad> ını, aha, ้น้อบรรยากาศของแตแขนิกเสือก็ะีิวางามสมคําลําลือสมหลายคนเอาไปว่าวอลีเนาะได้มาเห็นตัวจริงแล้วก็เออที่ว่าคุ้มค่าที่พวกเ้าได้เดินทางเดินทางดันด้นมาจนหอดตาดขยิกเสือ ไปขี่ไก่ออกปันมีกี่คายปั้นเด็กน้อยไปขอดรถรถรถเผื่อในน้อยหนึ่งเลยขี่คายไปถูกนะโว้ยมาอีกบ่มาอีกบ่มือหนามาอีกบ่อภาพตั้งแต่จอดรถกับยากหัวแล้วขึ้นมานี่อยากหัวกว่าเก่านั่งนัก อาเนาะอย่าเฝ้าปิดคลิปไปส่เด้อเพราะว่าเขาสีรีวิวทางออกให้เบิงนะ่งเนาะตอนเขามาบอไดถ่ายซ้ำพอดีว่าพากันคาแนนมทางเนาะอย่าลงทางบัดน,นี้ตอนออกไปสิถ่ายให้เบิงนะงเบ่งเนดะ้อสิถ่ายคนทางเขามาให้เบิง่งว่าเป็นจังไดเนาะติตามกันเลย การรีวิวหนทางเขาตาัดแคคตักเสื้อให้เบิงเนาะตอนนี้แมนจูฮาสชฮอะทางดำแล้วสำหรับการขี่รถฝ่าฝ่าทางดินแดงออกมาห้ดีแต่ตอนออกมาบ่มีรถใหญ่มาผ่านจเฮาเนาะข้นแมนมีรถใหญ่มากายนี่ขี่ฝุ่นโอบหัวแน่นอน <c oughs> คือตอนเขาค่ะเต็มเมื่อสุดเต็มหัวเต็มสุดเลย สำหรับคลิปนี้แมนจะได้ขอจบและเด้อสำหรับการไปตะตายิกเสือเนาะขอบใจทุกคนที่มาชมฝากติดตามซ่องปุ๋ยซันเดย์ในเดอ้อบ๊ายบาย